ปู่วีขอถอนตัวไม่ไปต่อกับน้องคอปเตอร์ ยุติทุกอย่างขอไม่เกี่ยวข้อง ลั่นแม่ฮักได้มีการขอมาลัยเงินคืน พี่น้องคะสำหรับประเด็นดราม่าซึ่งนะคะ สองสาม วันที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประเด็นช็อกวงการเลยทีเดียวเนาะอย่างนะคะปู่วีวีระพงษ์วงศ์ศิลป์เองได้ออกมาไลฟ์ถึงสองครั้ง และสาวไอเองก็ได้มีโอกาสฟังไลฟ์สดของปู่วีสำหรับเมื่อวานนี้ ซึ่งพี่น้องคะพอได้ฟังแล้วสาวไอก็ตกใจอยู่เหมือนกันเนาะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่เป็นต้นเหตุหรือว่าจุดชนวนประกายประเด็นดราม่านี้ขึ้นมา ซึ่งประเด็นดราม่านี้นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวศิลปินหรือว่าน้องคอปเตอร์แต่อย่างใดแต่อาจจะเป็นประเด็นดราม่าของคนใกล้ตัวที่ไม่แน่ใจว่านะคะการพูดคุยหรือว่าการสื่อสารเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างกัน แล้วก็เนี่ยแหละทำให้เกิดปัญหาและประเด็นดราม่าต่างๆขึ้นมา ปู่วีวีระพงษ์เองนะคะก็บอกว่านะคะปัญหาดราม่าเนี่ยมันรุนแรงจนเกินไปและตนเองเนี่ยก็มีหน้าที่มีบทบาทอื่นที่ต้องดูแลเพราะเป็นหัวหน้าวงจะให้มาโฟกัสนะคะกับสิ่งสิ่งเดียวเนี่ยตนเองไม่ไหวแล้ววันนี้ก็ได้ประกาศลั่นว่าขอถอนตัวยุติทุกอย่างพี่น้องคะอ่ะมาฟังทางด้านคลิปเสียงของปู่วีนะคะสาวไอตัดบางช่วงบางตอนนะคะที่มีนัยสำคัญมาให้ทุกคนฟังค่ะ
เพิ่นนะนะ
ครับ แล้วบัดที่นี่เว่าถึงเรื่องนั้นแล้วมากงเขาเรื่องสำคัญบัดนี้ ประเด็นเรื่องเงิน
ครับ
ครับเอาเรื่องเงินได้บัดนี้
ถอยไปมือแรกเลย
อ่า ถอยไปเอามาหนักถอยไปถอยคืนไปคืนไปตั้งแต่วันน้องเข้ามาวันแรก
ตั้งแต่วันแรกเลยครับวันแรกที่เข้ามา
อืม
ก็มาพร้อมกับเงินหนึ่งก้อน
มาพร้อมกับเงินหนึ่งก้อน
จากค่ายเก่า
จากค่ายเก่าเป็นเงิน สามแสนจากร้อย
สองพันบาท
สามแสนสองพันบาท ครับ เงินอันนี้บ่ได้ไปใส่ เงินอันนี้บ่ได้ไปใส่
เพราะคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าก่อนที่เงินจะเข้ามาเขาบอกกันแล้วว่าบัญชีนี้จะเป็นคอปเตอร์ฝากร่วมกับปู่
ปู่
ครับ
เพิ่นก็มามอบหมายเนาะ
แม่น
เพิ่นก็มอบหมายคนมาให้ปู่แล้วก็เงินเพิ่นก็มาให้ปู่รักษาดูแล
ครับ
ปู่ก็รักษาไปแต่รักษาแล้วก็รู้สึกว่าปวดหัว ปวดหัวความดันขึ้น บางเทื่อน้อยใจเสียใจตรงที่เห็นโพสต์นั่นเห็นเขาเจ้าแซ่กันคอมเมนต์กันต่างๆนานา ว่าปู่กินเงิน ว่าปู่อันเอาเงิน แล้วมึงเอาเงินไปหมุนตี อืมมึงลองเบิ้ง ขันกูจับได้ ชีวิตวงมึงสิจบ มันเป็นอะไรที่หดหู่มากแล้วฟังแล้วผมหัวใจผมสลายเลยนะ แค่เงินซ้ำนี่ไหมพี่น้อง
ครับ
แค่เงินซ้ำนี่แหม ผมขอโทษเด้อผมขอใส่เข้ามาแค่เงินซ้ำนี่ มันสิอีหยังกันนะขนา เออผมเห็นวงเบอร์เป็นสิบล้านผู้เด้ แต่ผมมาแต่ใช้บ่รู้ แต่ว่าผมมาได้ใส่เงินหลายหลายอีหลี ได้จับเงินหลายอีหลีแล้วผมสิมาจับเอาเงินอย่างเล็กน้อย เงินเขาไปอยู่ธนาคารมันเอาบ่ได้กันเขาบ่ถอนไหนอ่ะ
มันฝากรวมมันฝากรวม
อืมแล้วก็เงินที่มาบ่ทันเอาเข้า
ครับ
บัดที่นี่กี่บาทกี่หมื่นยิ้วที่เจ้าบ่เอาเข้ายังเจียน่ะนะ
สองหมื่นกับ
มันไม่มีเวลาเขา มันบ่มีเวลาเอาเขาไปฝากนั่นแหม
ครับ
เออ กับไปเฮ็ดงานเนาะบางทีเขาจะโอ้เสีย เสียให้เขามาจำจี้จำใช่เรื่องเดียวนี่ตี เสียให้เขามาเฮ็ดน้ำเรื่องเดียวน้ำคอปเตอร์นี่ตี นั่นนะผมขอโทษนะผมทำไม่ได้จริงๆยิ้วกับทำอะไรหนึ่งจากงานอย่างนั้นสุมหัวกับว่าพี่น้องสุมกับมานี่จักมันหยังต่อมันหยังร้อยแปดพันประกันจริงๆ
แรกๆเนาะพี่น้องบอกเรื่องแรกๆเข้ามาตอนแรกเราก็เออรับทำเลยเราจะทำให้
รับทำ มันจะทำให้เลย
เราจะทำให้ทั้งมาลัยเขาก็มีบ้านฮักสองบ้านเนาะ
มีบ้านหักแมนสองบ้าน
มีบ้านฮักสองบ้านณตอนแรกนะครับ
นะตอนนี้
มีบ้านฮักสองบ้านขอปู่ว่าขอบัญชีปู่นะว่าการโอนเงินมาลัยเข้าจะผ่านบัญชีปู่ก่อนจะทำให้ปู่โอนให้
อืม
คนที่จะทำอะไรมาคล้องให้น้อง
อืม
บัดนี้ บ้านแต่ละบ้านเพื่อนกสิจัดการบริหารว่าเงินมาลัยสมมติยอดหนึ่งแสนบาทนี่เพื่อนกสิมาได้ว่าแปดหมื่นนี้เข้าบัญชีฝากประจำนะปู่
อืม
อ่าสองหมื่นเนี่ยเอาให้น้องใช้ต่อเดือนนะปู่อันนี้ก็แล้วแต่บ้านฮักเขาจะสิตัดสินใจ
เขาระบุมาเกิด
บัดนี้ณตอนนี้บัดนี้พี่น้องณตอนนี้เงินเก็บเงินเก็บทั้งหมดทั้งมวลที่ฝากเป็นบัญชีฝากประจำที่มีบัญชีปู่ร่วมด้วย
ฝากประจำ แมนตอนนี้
ณตอนนี้
อืม
ครับ ก็มียอดเงินอยู่เจ็ดแสน สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
แล้วอันนี้ก็ได้ยินอีกเด้
ครับ
อ่ะไปเปิดบัญชีใหม่ก็ได้ยินอีกว่ามันมีแอป
อืม
เนี่ยถอนเงินไปหมุนแล้วปะนะโอ้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเยซู ครับ
ครับ
ผมผมบ่อยากเว้า แล้วช่างไหนช่างมาเข้าใจจังสั้น มันบ่แม่น อืม คุณมีความรู้เกี่ยวกับธนาคารหรือเปล่า เนี่ยคุณต้องไปศึกษาต้องไปถามธนาคารดู
ฝากรวมมันไม่สามารถโอนได้
ก่อนที่จะมา ก่อนที่จะมาคอมเมนต์ก่อนที่จะมาโพสต์อะไรต่างๆบัดทีนี้มันมันไหลมันมันเป็นเรื่องไรสาระมันหลายบัดทีนี้พอมันหลายแล้วซึ่งผมเนี่ยบ่เคยบ่เคยแบบนี้บ่เคยโดนมาแบบนี้แล้วพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าลูกน้องผมโมเมนต์หน่อยๆเด้ ผมเสียให้มาฝากไฟแต่เรื่องเดียวนี่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาคั่วขี่คั่วเหี่ยวนี่ก็คั่วแล้วนะคั่วคักแล้วมานี่เรื่องระบบทุกสิ่งทุกอย่างทุกลมหายใจใส่ผมคั่วคนนี้ที่ผู้เดียวนี่ตีผู้อื่นบ่ให้ผมหัวซ่าเขาได้ตี บ่ให้ผมไปเฮ็ดงานอย่างอื่นเลยตี นี่ผมเลยตัดสินใจ ว่า ตำแหน่งผมนี่ไม่เหมาะสมแล้วล่ะที่จะดูแลการเงิน ครับ และบัดที่นี่แม่เอ้ยซื้อเลยเนาะแม่อ้อเนาะ
ครับ
แม่อ้อก็ทักหาผมเมื่อคืนนี่ก็เลยบอกว่าแม่แม่อ้อก็เลยบอกว่าผมไม่มีเวลาคุยนะผมกำลังทองโบสแม่อ้อนี่อยากได้เงินก้อนหนึ่งซึ่งมาไล่แม่อ้อนี่มาจากบ้าอ่าค่ายเก่า
ค่ายเดิม
เพิ่นเฮ็ดไปคล้องกันว่าแสนหนึ่ง
หนึ่งแสนบาท
อ่าเพิ่นอยากเอามาใส่เกี่ยวแก่กับอิหยังก็บ่รู้ ผมก็เลยว่าผมสิเคลียร์ให้เบิด
เพิ่นอยากขอคืน
เพิ่นจะขอคืน
วันนี้ก็เลยเป็นการตัดสินใจของพ่อแหละครับพี่น้อง
เป็นการตัดสินใจของพ่อเลยครับของผมเลย
ครับ
ผมเลยว่าเงินไผ ก็ดูแลเอา เงินแม่อ้อก็จะให้แม่อ้อเลยและเงินบ้านหนึ่งก็จะยกให้บ้านหนึ่งไปเลยเงินบ้านสองก็จะยกให้บ้านสองไปเลยจัดการบริหารเอาเลย
ครับ
ครับและบาทนี้ ไผเป็นเจ้าของเงิน อยากได้เงินก็ทักไปเอาบ้านหนึ่งบ้านสอง ใครจะได้เงินขึ้นก็ไปโสเหล่กันไปเว้ากันอยู่พุ่น ตัวผมขอ
ขอไม่ยุ่งเกี่ยว
ขอยุติขอไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเรื่องระบบการเงินเด้ อันนี้เรื่อง
สรุปนะคะไลฟ์สดของปู่วีเมื่อวานนี้ก็ได้ชี้แจงแล้วว่านะคะประเด็นปัญหาดราม่าต่างๆเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเกิดจากอะไรเนาะก็คือเกิดจากเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะบ้านฮักบ้านหนึ่งบ้านสองซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นใครที่นะคะจุดประกายประเด็นนี้ขึ้นมาปู่วีเองก็ได้แก้ไขปัญหานี้โดยที่ตนเองเนี่ยยุติทุกอย่างในการเป็นผู้ปกครองน้องคอปเตอร์แล้วก็มอบให้ทางด้านครอบครัวของน้องคอปเตอร์เป็นคนดูแลน้องคอปเตอร์ไปเลยซึ่งตนเองนะคะก็จะทำหน้าที่หัวหน้าวงนะคะก็คือน้องมีงานวันไหนก็ค่อยมาขึ้นโชว์ขึ้นแสดงส่วนชีวิตประจำวันก็ให้คุณพ่อคุณแม่เขาดูแลและเรื่องเงินที่นะคะรับเอามากับนะคะที่เก่าเนี่ยปู่วีเป็นคนรับแล้วก็ดูแลแต่ตอนนี้จะคืน คืนให้ทางด้านครอบครัวของน้องคอปเตอร์ไปส่วนบ้านฮักเนี่ยได้มีการถกถามนะพี่น้องคะเรื่องเงินมาลัยคืนก็คือมี กลุ่มบ้านฮักบางคนหรือว่าบางกลุ่มบางท่านนะคะขอ เอ่อเงินคืนซึ่งนะคะที่ได้เคยโอนให้กับน้องคอปเตอร์ไปแต่ด้วยประเด็นนี้ก็เลยมีการขอมาลัยเงินคืนทีนี้ปู่วีเองก็บอกว่าไปคุยกันเองนะบ้านหนึ่งบ้านสองใครโอนไปเท่าไหร่ก็เอาสลิปไปโชว์แล้วก็รับเงินคืนกันเองเนาะซึ่งตอนนี้ปู่วีเองขอไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ยุติทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องขาคือ ใดๆคือเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องคอปเตอร์บ้านหนึ่งบ้านสองหรือว่าทางด้านครอบครัวของน้องคอปเตอร์เองก็อยากจะให้คุยกันคือสาวไอไม่รู้หรอกว่าข้างในนั้นนะคะเขามีปัญหาเรื่องอะไรกันหรือว่ายังไงโดยแท้แต่ทุกคนขาอย่าลืมว่าสิ่งที่นะคะเรามีจุดมุ่งหมายหรือว่ามีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือน้องคอปเตอร์ เราสาวไอเชื่อว่าทุกคนนะคะรักน้องคอปเตอร์ไม่ว่าจะเป็นบ้านหนึ่งบ้านสองครอบครัวน้องคอปเตอร์หรือแม้กระทั่งปู่วีเองยังไงก็ยังรักแล้วก็หวังดีกับน้องคอปเตอร์แต่ สิ่งที่เราทำบางทีพี่น้องขามันมีผลต่อศิลปิน เออซึ่งนะคะก็อยากให้ทุกคนน่ะมาคุยกัน เอาน้องคอปเตอร์เป็นจุดศูนย์กลาง หาทางออกร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ของน้องคอปเตอร์มากกว่าเนาะ ซึ่งตอนนี้พี่น้องขาน้องคอปเตอร์เอง ก็กำลังมีชื่อเสียงกำลังโด่งดัง และน้องคอปเตอร์เองเนี่ยก็มีชื่อเข้าชิงด้วยนะสำหรับคมชัดลึกอวอร์ด เอฟ ซี นะคะ บ้านฮักน้องคอปเตอร์เองก็เป็นแรงผลักดัน คอยสนับสนุนน้องคอปเตอร์มาโดยตลอดเนี่ยสิ่งที่สาวไอเห็นนะคะว่าบ้านฮักของน้องคอปเตอร์เองเนี่ยก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับน้องคอปเตอร์ มีน้องคอปเตอร์เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็คอยผลักดันน้องคอปเตอร์เสมอมา ยังไงนะคะ ทุกคนขาก็อยากจะให้ทุกคนเนาะปองดองกันคุยกันดีๆสำหรับเรื่องประเด็นต่างๆ และที่สำคัญค่ะ อย่าให้เขาแบบว่ามาว่าเราได้เนี่ยมาลัยทิพย์ เออเห็นไหมเนี่ยคือมาลัยทิพย์โอนไปแล้วมีการขอคืนแบบนี้เนาะก็ไม่อยากให้ เออคนอื่นนะคะ มาว่าบ้านฮักเราแล้วก็มาว่าศิลปินเราเนาะยังไงก็อยากให้รักกันเข้าไว้ค่ะ มีจุดศูนย์กลางจุดเดียวนั่นคือน้องคอปเตอร์ คอยสนับสนุนแล้วก็ผลักดันน้องต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ค่ะ พี่น้องคะสาวไอก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องคอปเตอร์เนาะน้องก็ตั้งใจทำงานต่อไปนะ สู้ต่อไปแล้วก็เข้มแข็งเข้าไว้ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ปู่วีวีระพงษ์วงศิลป์สาวไอเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ